พี่แผน พี่แผน เปิดประตู เปิดประตูให้ข้าเดี๋ยวนี้ พี่แผน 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 เปิดข้าบอกให้เปิด
เอาไงดีอะโมลิน
เปิดข้าบอกให้เปิด พี่แผนอยู่ด้านในหรือไม่ พี่แผน สร้อยบอกให้เปิด
เรือนนี้อยู่กันสองคนไม่มีคนอื่น
ข้าไม่เชื่อ พี่แผน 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 พี่แผน
แม่สร้อย
พี่แผน
พี่ขุนพลไม่ได้มาที่เรือนี้หรอกจ้า
พี่แผน พี่แผน
แม่สร้อย
พี่แผน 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 พี่แผน
โอ้ยตายแล้วป่านเนี้ยเรื่องไม่ไปกันใหญ่แล้วเหรอเนี่ยโอ้ย
แม่ปอก
โอ้ย
เอะอะโวยวายอะไร มีเหตุอันใดหรือ
หนังสาเอ็งหายหัวไปไหนมาเรื่องที่ข้าสั่งไปถึงไหนแล้ว
เรื่องที่แม่ปกสั่ง ก็นี่ พ่อแผนน่ะอยู่ที่เรือนพ่อเฒ่า
แล้วทำไมยังไม่รีบมาบอกข้าฮะเฮ้ย
ก็รีบแล้วนี่ไงโอ้ย
อ้าว มีอะไรกันหรือ
ที่พวกเจ้าเปิดประตูช้า เป็นเพราะจะถ่วงเวลาให้พี่แผนหนีไปใช่หรือไม่
เปล่านะจ๊ะไม่มีใครมาที่นี่จริงๆ
ก็ฉันจะนอนละคุณกลับไปเถอะ
ไม่มีใครได้นอนทั้งนั้น หากข้ายังไม่พบพี่แผน
สร้อยสุคนธา สร้อยสุคนธา
พี่แผน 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 พี่ไปที่ใดมายังไม่กลับขึ้นเรือนของเรา หรือว่า จะเป็นอย่างที่สร้อยคิด พี่แอบมาขุกอยู่กันทั้งสองคนนี่ พอสร้อยมาเรียกพี่ก็หาจังหวะหลบหนี แล้วก็แซงทำเป็นว่าเพิ่งมาถึง
คุณคิดไปเองทั้งนั้น
จริงจะไม่สร้อย ขุนพลไม่ได้ไปไหน อยู่ที่เรือนโน้นกับฉัน
ถ้าเป็นเช่นนั้น เราก็กลับเรือนของเรากันเถอะจ้ะพี่แผน ไปกันเถอะจ้ะ
ขุนพล
ไปจ้ะ
สุดท้ายก็จบง่ายๆแบบนี้
BUGABOOINTER